เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน Roblox map Rock Fruit กันอีกเช่นเคยนะครับผม อย่างกับรถบัสนะครับผมไม่ใช่ นะครับผม ก็นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวผลสายฟ้านะครับผมที่ เพื่อนผมเขาบอกว่ามันใช้ดีนะครับผมก็ก็ก็ต้องดีอะเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตอนนี้ผมเลเวลแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้านะครับ มีเงินอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง billion นะครับหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด billion ราวๆนี้แล้วกัน นะครับ ตอนนี้ stat ส่วนใหญ่ผมเน้น up ไปที่เอ่อ ป้องกันนะ ส่วน ผลก็ประมาณนี้นะครับผมเหมาะสำหรับการฟาร์มเกาะสุดท้ายนะครับ ซึ่งเกาะสุดท้ายของโลกที่หนึ่งนะครับผมถามว่าอยู่ตรงไหนผมก็ไม่ชัวร์นะ สักครู่หนึ่ง ปรับระยะการมองเห็นน้อยด้วยแหละนะครับ ปรับแค่สองนะสิบก็ยังลื่นอยู่นะ เดี๋ยวต้องกลับก่อนแรกสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวนะครับผมก่อนนี้เปล่าเออก่อนนี้ก่อนนี้ ก็บ้าเลย ก่อนนู้น โอเค set spawn ไว้ตรงนี้นะครับ จะได้ออกเข้าใหม่มันก็ไปที่แมนชั่นอยู่ดีนะครับ ซึ่ง skill Z ของเขานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนปล่อยพลังไปนะ damage ของผมคือเก้าแสนนะครับผม ต่อไป skill X ครับ skill ฟ้าผ่านะครับผมโดนทุกตัวเนาะซึ่งมันก็ใช้ได้แหละนะครับ โอ้ย ขนาดว่าเลือดเยอะแล้วนะ อ่ากดใหม่ครับ อ่าเห็นไหมมันจะช็อตช็อตแงะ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 นะครับผม มันต้องทิ้งระยะห่างอยู่พอสมควรเลยนะ skill Z เนี่ย เดี๋ยวผมแนะนำว่าถ้าจะฟาร์มจริงๆ เอ่อ skill X ก็ใช้ได้นะครับยังมี combo ให้ด้วยนะ อืมสักครู่นะครับ เวละ อ่ะ skill C นะครับผมเป็น skill แบบนี้นะครับผม ซึ่งก็เอาไว้ฟาร์มเหมือนกันนะครับ skill นี้เนาะมันมันมันฟาร์มหมดเลยครับ อ่ะซึ่งเราก็จะเดี๋ยวผมขออนุญาตลากอันนี้ออกมาก่อนนะครับ มีตับ ล่อมันออกมาไกลๆหน่อย ไกลเกินก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ของดอก อ่ะซึ่งคือเราจะกด skill C แล้วก็ skill Z เอ้ย skill X นะครับผมเนี่ยก็จะได้แบบนี้ เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ รี stat ทันไหมวะสักครู่ ผมขออนุญาตรี stat แป๊บนึง สี่แสน โชคดีนะแบบนี้เขา อันนี้ไว้นะครับ คือมันรี stat ฟรีเนาะก็อันนี้เป็นข้อดีเลยอย่างหนึ่งที่ผมชอบ skill ดาบผมไม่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 รีวิว ตายหมดเลยใช่ไหมโอเค อ่ารี stat อีกรอบนะครับ เหมือนเดิมครับ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ มันจะได้เลขสวยๆแบบนี้ แล้วก็ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน เอ้ย สองแสนเก้า เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ไว้ที่ตรงนี้เนาะ อ่ะ ซึ่ง skill สุดท้ายนะครับ คือ skill V นะครับ skill V จะเป็นแบบนี้นะครับ ยกขึ้นไปเนาะ ซึ่งข้างบนก็จะเป็น หมุนๆลงมาครับ ลงมาทับปื้มนะครับผม ดูจาก damage ได้เลยนะครับ ใช้ได้อยู่นะ อ่ะ ซึ่ง skill ที่ผมเน้นในการ เอ เอฟ เค นะครับ ก็ stat เอ่อ stat ผลเนี่ยนะครับผมแนะนำให้อัพแค่ประมาณ สี่แสนแบบนี้เลยนะครับ เลขสวยๆนะ สี่ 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 นะครับผม สี่ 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 ถูกแล้วเนาะ ช่างเบอร์มันเถอะ นะครับ ก็คือกด skill C แบบนี้นะครับ แล้วก็กด skill นะครับ ทีนี้ก็จะปล่อยไหลได้เลยครับ ฟาร์มสบายๆนะครับ ทั้งเงินทั้งเวลเนาะ ถามว่าทำไมเราต้องฟาร์มเลเวลนะครับ เพราะว่าเราจะไปโลกสองกันนะครับ ซึ่งโลกสองจะต้องใช้เลเวลประมาณ ห้าแสนนะครับ ตอนแรกผมว่าเลเวลฟาร์มง่ายนะ แต่หลังๆไม่ <laughs> ใช้ไม่ได้เลย ถ้ามีเกาะแนะนำก็ฝากบอกกันมาได้นะครับ โทรหาเพื่อนครับ อืม เรากด skill อันนี้ของ drop นะครับโค้ชเดลี่ อือหือเอ๊ะไม่มีอะไรครับผมพอดีเสียงพ่อผม <coughs> เสียงหายหมด <laughs> ได้ อี เอฟ พี ก็ ไม่รู้อะ ก็กดฟาร์มเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอไม่ฟาร์มให้ดูนะ เพราะว่า เอ่อ คลิปมันจะไม่มีอะไร นะครับผม เนี่ย stat เราก็ได้เรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ ได้เยอะ แต่เลเวลขึ้นทีหนึ่งก็เยอะนะ โอเค สามแสนแล้ว แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลสายฟ้าเนาะ ซึ่งผมบอกแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับผม อืม อันนี้ของในตัวก็เยอะครับผม อ้อ ลืมใส่นี้ นี่เป็นของ secret นะครับ ส่วนวิธีในการหาเดี๋ยวผมก็บอกอีกทีหนึ่ง โอ้เลเวลจะแสนเก้าแล้วเว้ย โคตรไวเลย เอ้ย เป็ด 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 ไม่ว่าง เป็ด เป็ด อย่า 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 เกาะนี้เป็นเกาะ เอ่อ อีเวนต์นะครับผม ไม่รู้เกาะอย่างเหมือนกัน ทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้
โอ้ยลูกขวางนี่ออกออกออก
รถรายตายโอ้ยก็ทุกปีกัน
กูเห็นแล้ว
โจมาแปลกปีสื่อแม่เปลี่ยนผม
นี่เห็นไหมนะครับผมลงสองห้าแสนเนาะ
กลัวมาแล้วก็ก็สื่อมือสองมาก็บอกก็ไม่ดี
ซื้อมือสองพี่ถ้าการเป็นข้อมูลแบบนั้นนะตรวจสอบแต่ไหน
ถ้าสื่อแต่ไหนก็บอกสื่อแต่แม่เปลี่ยน
เพราะไม่ใช่
นี่ฮาคิเนาะ
ไม่ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นกล่องนะครับกล่องนี้ก็จะสุ่มเป็นของต่างๆ
ตรวจของการ นิ้วเลย
อ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ดู อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่ะ คือเศษแดงอีกแก
คือคันนี้อ่ะ
เทียบ โอ้ ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้เป็นสควิดเกมนะครับ อย่าไปหาเล่นเนาะ พี่จีมิน เอ้ย พี่จีแมน นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเริ่มเกมมานะครับ เดี๋ยวผมสอนให้แล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้ได้บทเรียนแล้ว อ่ะ ก็คือสมมุติว่าเราได้ โอ้โห เยอะเกิน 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 เก็บ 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 เออ เยอะเกิน เยอะเกินเลย อ่ะ สมมุติให้นะครับ ก็คือเราเริ่มมานะครับ เราจะมาที่ตรงนี้นะครับ นี่ give me your bacon นะครับ ก็จนกว่าเลเวลจะแบบ ไม่ขยับเยอะแล้วนะครับ ขยับแบบน้อยๆ คือร้อยเวลอะ ร้อยสองร้อยสามร้อยเนี่ย หลักร้อยเนี่ย น้อย เลยต้องขึ้นเป็นหลักพันแล้ว อ่ะ นี่ของผมเพิ่มแค่นิดเดียว อ่ะ เดี๋ยวดูใหม่นะ จากเจ็ดหกนะครับ จากเก้าเจ็ดเก้าหกนะ เอาเจ็ดเก้าหก เก้าแปดศูนย์สี่นะครับ แต่ก่อนมาเพิ่มเยอะเนาะ แต่ตอนนี้ไม่แล้วนะครับผมเนาะ คือเราไม่สามารถมานั่งปั๊มอย่างนี้ได้จนจบนะครับ เราต้องไป ที่เกาะอื่นนะครับผมเพื่อไปฟาร์มนะครับ มันจะได้เยอะๆนะครับ เพราะตรงนี้มันได้ไม่เท่าไหร่แล้วครับผมเนาะ อืม ตอนนั้นที่อัดไปเพิ่งเลเวลกระติดหนึ่งหรอกนะครับผม ตอนนี้ก็ <laughs> แอบฟาร์มมาเมื่อเช้านะครับ ไม่ไม่ใช่เมื่อเช้าเลยช่วงบ่ายๆนะครับผม อืม หลังจากลงมินิโวไปผมก็มาฟาร์มในนี้แหละนะครับ ก็มันไม่มีอะไรอ่ะอ่ะ อืออีอา อืออี อ่ะ ยังไม่ทันอะไรทำแล้วไอ้เลอเสียงเหนือหมดแล้ว แมวแกล้งผมนะครับ ไม่ดีเลยอะ ชอบแกล้งคนอื่นอู้ไม่ดีเลยนี่ <laughs> เอามา เดี๋ยวเราก็จะกด skill เหมือนเดิมนะครับ damage โล่ไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อ่านี่ตรงนี้จะเลเวลเพิ่มเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เลเวลแสนแสนเก้าแล้วเนาะ เดี๋ยวต้องไปใส่โค้ดก่อนนะครับ อ่ะ กดไปนะครับผมใน part นี้เดี๋ยวใส่โค้ดให้ดูสักก่อนนะครับ อืมส่วนวิธีในการใส่โค้ดต้องสอนไหม <laughs> ไม่ต้องหรอกเนาะ ก็เนี่ยรูปทวิตเตอร์นะครับ สมัยก่อนเนาะ รูปนกนั่นแหละ อ่ะ ซึ่งโค้ดแรกนะครับผมให้เขียนตามผมเลยนะครับ T H X ครับ F O R นะครับ L I K E นะครับ ยี่สิบเอ็ด K นะครับ แล้วก็กด redeem ไปนะครับ ได้ได้ของมาแล้ว เป็นคูณสอง lucky drop นะครับผม แล้วก็ไม่รู้ได้อะไรอีกนะครับ โค้ดที่สองก็คล้ายๆกันครับ เปลี่ยนจากข้างหน้า เอ่อ จาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสอง แทนนะครับ สองสอง K นะครับ ก็สามโค้ดนี้จะเหมือนกันหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นกด copy ไว้ด้วยนะครับ ใส่ไปนะครับ ได้อีกชั่วโมงหนึ่งเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ใส่ไป อุ้ย โอเคนะครับ เราได้คูณสอง drop มาประมาณสามชั่วโมงนะครับ ของในตัวผมก็จะเยอะขึ้น ลำบากเก็บอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
ไม่กินข้าวแล้วใช่ไหมไม่หิวข้าวเลย อ๋อทิชชู่กับแมส พ่อมาเก็บผ้าให้นะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
พี่ พี่เก็บผ้าแล้วยังลืมถาม
ก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะผมก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม ก็เดี๋ยวใน part หน้าอาจจะ ก่อนไปโลกสองน่าจะมีอีก part หนึ่งนะมมั้งนะผมว่า ไม่ก็ช่วงเข้าโลกสองแล้วกันนะครับ พยายามเดี๋ยวจะอัดไว้นะครับ แคปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ไปก่อนสวัสดีครับผมไปละ เสียงหายหมดแล้วเนี่ยวันนี้เหนื่อยด้วย